แต่ว่ามันมีจังหวะหนึ่งค่ะคุณผู้ชม เป็นจังหวะที่นักข่าวเขาถามว่ามีหัวหน้าพรรคคนใดคับข้องใจหรือไม่ ซึ่งทางด้านอาจารย์แหม่มนฤมลนะคะ ก็ชี้ไปที่คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าคนนี้เดี๋ยวเราไปดู reaction ของคุณอนุทินกันค่ะ
ใช่ เออ
ค่ะ
วันนี้มีหัวหน้าพรรคคนไหนระบายความคับอกคับใจอะไรไหมคะ
วันนี้ <laughs> ไม่มีค่ะนี่ล้อเล่นนะคะจริงก็ไม่มี
เป็นมาเพราะวันนี้ DSI เลื่อนการที่จะเคาะเป็นคดีพิเศษเรื่องการหัวเลือกสวด้วย
โอ้ย ท่านรัฐมนตรีทวีมาช้าสุดเลยค่ะก็อย่างเรื่องของ DSI ของเราเองก็ให้เป็นไปตามกระบวนการไปนะคะอะไรเป็นยังไงก็ตามนั้นไปค่ะอย่าทำให้ มันเป็นอาญาเป็นการเมืองการเมืองเป็นอาญาหรือว่าอะไรทุกอย่างก็การเมืองไปซะหมดอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำงานยากนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะก็มีการคุยกันแล้วก็การเตรียมตัวนะคะในเรื่องของการอภิปรายในสภานะคะก็คุยกันว่ามีหัวข้ออะไรบ้างที่เราอยากจะเล่าอะไรยังไงนะคะแล้วก็ได้คุยกัน อย่าง ลงรายละเอียดนะคะก็แสดงให้เห็นเลยว่ารัฐบาลชุดนี้ก็มีเอกภาพนะคะแล้วก็มีเสถียรภาพ อย่างมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะคะแล้วก็ มีการถามข้อมูลกันคุยกัน ของระหว่างกระทรวงด้วยอะไรเงี้ยค่ะคือก็อย่างที่พูดนะคะรัฐบาลมีเอกภาพนะคะเพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของการสนับสนุนรัฐมนตรีเนี่ยเราก็ทราบเนื้องานกันอยู่แล้วนะคะเราก็ทราบมือกันอยู่แล้วว่า แต่ละกระทรวงทำเรื่องอะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่ะ ก็คุยกันให้ชัดเจนเท่านั้นเอง
จะไม่มีการหักหลังมันเกิดขึ้นใช่ไหมคะในช่วงการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจอะค่ะ
ไม่มีค่ะ
แต่ถ้ามีใครแตกแถวขึ้นมาจะทำไงคะ
ไม่มีแน่นอน จริงไม่ได้คิดถึงบทลงโทษนะคะในเรื่องของการว่าแตกแถวอะไรทั้งสิ้นเพราะคิดว่า ไม่จำเป็นต้องคิดถึงบทลงโทษค่ะ
คือท่านนายกเนี่ยวันนี้คือเน้นในเรื่องของความเป็นเอกภาพของพรรคร่วมรัฐบาลเลยไม่ได้บอกว่าให้แต่ละพรรคเนี่ยเป็นอำนาจในการตัดสินใจในการโหวตรัฐมนตรีแต่ละคนใช่ไหมคะ
ก็เราคุยกันเป็นเอกภาพอะค่ะเราตกลงกันแล้วก็คุยกันว่าอะไรยังไงแล้วก็มีความคิดเห็นตรงกันในทุกๆหัวข้อนะคะ
พูดได้เลยไหมคะว่าเป็นมติพรรคร่วมเลย
เรียกอย่างนั้นได้เลยไหมคะ
ได้ไหมคะ
แต่ละพรรคก็ต้องไปคุยกับพรรคของตัวเองก่อนนะคะไปคุยว่าทุกๆพรรค ทุกๆคนในพรรคเนี่ยเป็นไปในทางทิศเดียวกันเป็นในทิศทางเดียวกัน
โดยส่วนตัวของท่านนายกในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรครัฐบาล มีความกังวลอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะไม่มีความกังวลแล้วก็เตรียมตัวในการพร้อมชี้แจงพร้อมตอบเรียกว่าอะไรพร้อม